คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเก่าเหนือหมู่ที่ สิบสอง นะครับตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอาจจะมีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเก่าเหนือหมู่ที่ สิบสอง นะครับตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอาจจะมีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับปัจจุบันน้ำในคลองมีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ บริเวณนี้สามารถที่จะทำการเกษตรได้ตลอดนะครับด้านหน้านะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็น ตัวหมู่บ้านนะครับ ของเราจะเป็นที่นานะครับที่นาแปลงนี้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเหนือที่สี่ไร่หนึ่งงาน แปดสิบตารางวานะครับเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ รถยนต์สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับเป็นถนนดินกว้างประมาณสี่เมตรลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับอาจจะสัญจร ลำบากนิดนึงนะครับเนื่องจากที่ดินของเรายังเป็นถนนดินอยู่นะครับอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลัก เข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับจะมี บ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ เสาไฟฟ้านะครับอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับเป็น ถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สองนะครับเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอปักธงชัยนะครับไปยังอำเภอคอนบุรีได้นะครับ ด้านหน้าเป็นคลองน้ำนะครับ มองเห็นวิวภูเขานะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ นี่ครับของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับจุดเริ่มต้นของเรายาวคดโค้งนะครับตามคันนานะครับทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันออกจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ ของเราจะมีจุดเริ่มต้นบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรนะครับเป็นที่นานะครับ เป็นนาน้ำฝนนะครับ ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสักหนึ่งเมตรได้นะครับประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับเนื่องจาก คันคลองเนี่ยปั้นไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับและฤดูหนาวนะครับบรรยากาศจะดีมากนะครับ มีวิวภูเขาอยู่ด้านหน้านะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับกดเข้าดูพิกัด ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินใต้คลิปของเราได้เลยนะครับแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัว อบต.สแกราชนะครับมาประมาณสองกิโลเมตรนะครับ โรงเรียนสแกราชนะครับก็ประมาณสองกิโลเมตรเช่นเดียวกัน โลตัสปักธงชัยนะครับที่ว่าการอำเภอปักธงชัยนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ สิบห้ากิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลก็ประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร สี่แยกปักธงชัยนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ นี่นะครับจะเป็นแปลงของเรานะครับเป็นที่นานะครับเป็นนาสองแถวนะครับแล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ด้านท้ายนะครับอยู่ติดกับแนวเขตของ บ้านสวนนะครับจะมีชาวบ้านมา ทำกระท่อมนะครับทำเป็นปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเลี้ยงปลาอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับของเราจะอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับ ขายยกแปลงในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเก่าเหนือนะครับ จะมีคลองน้ำขั้นนะครับระหว่างสองหมู่บ้านนะครับ บ้านเก่าเหนือกับบ้านห้วยสแกราชนะครับของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านเก่าเหนือหมู่ที่สิบสองนะครับ มีวิวภูเขานะครับ อยู่ด้านหน้านะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ข้อเสียก็คือ ไฟฟ้าประปานะครับยังไม่มีนะครับ แล้วก็เรื่องถนนนะครับเป็นถนนดินอยู่ด้านหน้านะครับในช่วงฤดูฝนก็จะเข้าออกลำบากนิดนึงนะครับเนื่องจากยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามทักไลน์นะครับนัดหมายดูแปลงที่ดินล่วงหน้านะครับประมาณหนึ่งวันนะครับ หรือจะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับขับรถมาตามถนนบนคันคลองนะครับเข้ามาอีก สี่ร้อยเมตรนะครับจากถนนลาดยางหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สองนะครับเข้ามานะครับ นี่นะครับ สำหรับเอกสารสิทธิดินนะครับท่านใดที่ต้องการ ดูเอกสารสิทธิดินนะครับเลขโฉนดนะครับสามารถที่จะ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ แอท พาคินเก้าเก้าเก้านะครับเป็นภาษาอังกฤษ มีแอดนำหน้าตามด้วย พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อทีมงานของเรานะครับจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับเก็บไว้สร้างบ้านสวนนะครับเก็บไว้ทำไร่นาสวนผสมนะครับเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ